สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สังวาลย์ก็ มีเรื่องเล่าแปลกๆมาจะมาเล่าให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าในแนว รู้สึกค่อนข้างจะแฟนตาซีหน่อย แต่สังวาลย์รับรองได้ว่าเรื่องเล่าของสังวาลย์เนี่ยไม่ได้เป็นการแต่งขึ้นมานะคะ มันเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ในช่วงชีวิตช่วงเวลาหนึ่งของสังวาลย์ในบางครั้งที่อาจจะเจออะไรแปลกๆแต่เราคิดว่าความแปลกๆของเราก็มีหลายคนที่เจอแต่เขาอาจจะไม่ได้สื่อสารออกมา ส่วนสังวาลย์เมื่อ ได้ การที่ได้ดูวิดีโอหรือใน YouTube มากๆแล้วได้รับการถ่ายทอดจากคนอื่นก็เลยมีแนวคิดอยากจะถ่ายทอดเรื่องที่ <coughs> มันเป็นประสบการณ์หรือว่ามันเกิดเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดกับชีวิตตัวเพื่อถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแปลกๆเหล่านี้มันก็มีเหมือนกัน ที่ บางทีคนอื่นอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดแต่สังวาลย์ถ่ายทอดให้ฟังนะคะ เอ่อเรื่องที่จะเล่าในวันนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นมีอยู่วันหนึ่ง ก่อนที่สังวาลย์จะมาเล่าในวันนี้ก็ย้อนกลับไปสัก หกเจ็ด ปีได้ ช่วงนั้นหลังจากที่สังวาลย์ไม่ได้ทำงานก็ จะเป็นแม่ค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกิจการส่วนตัวของตัวเอง ทีนี้ มีอยู่วันตอนเช้าเลยอ่ะ ก่อนที่จะไปออกไปทำงานหรือไปไป ไปร้านเนี่ย มันก็ เหมือนเราเข้าครัวแล้วเรานั่งอยู่ตรงช่วงประตู ประตูครัวพอดีเลย วันนั้นจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าได้ถ้าจำไม่ผิดนะคะมันก็หลายปีอยู่ เพราะรู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงเช้าเลยลุกขึ้นมาเนี่ยสังวาลย์ด้วยนิสัยประจำเลยก็คือจะต้อง ดื่มกาแฟก่อน ก็ชงกาแฟมาแล้วก็นั่งอยู่ตรงประตูที่มันตรงกับประตูครัวพอดีมันประตูครัวบ้านสังวาลย์เนี่ยมันจะอยู่เออเขาเรียกอะไรอะน่าจะตรงกับทิศตะวันออกแหละเพราะว่าช่วงเช้าแดดจะส่องเข้ามา วันนั้นนะมันมี เขาเรียกอะไรมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก ช่วงเจ็ดโมงเช้าเหมือนฝนจะตกตกมาทั้งคืนแล้วมันก็จะตกต่ออย่างเงี้ย มันบรรยากาศมันครึ้มเหมือนอย่างกับ หกโมง ไปแล้วหรือเกือบทุ่มของ วันปกติทั่วไป แต่ก็รู้ว่าวันนี้อาจจะมีฝนตกนะแต่นั่งนั่งคิดไปสักพักมันมีแสงแสงเหมือนแสงแดดเนี่ยแต่มันสีออกเหลืองเหลืองทองทองอ่ะมันส่องเป็นช่องลำแสงสว่างจ้าแบบ เราเรามองแสงที่มันส่องเข้ามาเนี่ยมาโดนตัวเราผิวเราเป็นสีเหลืองเลยเหมือนสี สี จะบอกว่าอะไรแสงไฟที่จ้าๆแล้วมันออกเหลืองๆส้มๆอ่ะแต่อันนี้มันเหลือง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 ดูเย็นๆนะแล้วมันส่องมาที่ตัวเราที่นั่งอยู่ตรงช่องประตูประตูครัวพอดี เราก็พยายามมองผ่านเออเขาเรียกหน้าต่างบ้าน แล้วก็มองโดยรอบเอ๊ะข้างนอกมันก็ยังครึ้มๆมืดๆอยู่แต่ทำไมมีลำแสงมาตรงช่องเนี้ยมันตรงประตูที่เรานั่งเนี่ยมันเป็นสีเหลืองเข้มแบบว่า เขาเรียกอะไรนะสีคือมันสว่างอยู่ตรงเป็นลำแสงเดียวอ่ะเหมือนคุณเคยเห็นไหมเวลาแสงแดดมันส่องแล้วเป็นลำมาจากท้องฟ้าเวลาเรามองเอ่อที่มันผ่านก้อนเมฆมามันจะเป็นลำลำแสงพุ่งลงมาอย่างนั้นนะประมาณอย่างนั้นสังวาลเกิดความสงสัยว่าเออแสงอะไรนะประหลาดดีก็ออกไปเพราะว่าถ้าเหมือนว่าพระอาทิตย์ส่อง ถ้าเรามองผ่านหน้าต่างตรงด้านอื่นๆเนี่ยมันก็ต้องสว่างเหมือนกันหมดแต่ทำไมตรงอื่นมันครึ้มมืดแต่ว่าตรงประตูครัวเนี่ยมันสว่างอยู่ลำแสงเดียวสังวาลก็เดินออกไปนอกบ้านก็มองโดยรอบมันก็ยังครึ้มหมดนะแต่ว่า มองขึ้นไปบนท้องฟ้ามันเห็น แสงมันพุ่งมาจากก้อนเมฆอะ เป็นลำแสงเดียวอะที่พุ่งแล้วเผอิญมันตรงกับช่องประตูครัวเราพอดีแสงนั้นมันก็มาจับที่ตัวเราเป็นสีเหลือง เนี่ยมันก็คือปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับสังวาลค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องนึงไม่รู้ว่าจะเอาไปรวมกันได้ไหม มีวันหนึ่งอ่ะลูกหลานเนี่ยโทรมาจากที่นครสวรรค์โทรมาหาเราเขาอ่ะได้ไปเออภูเขา ลูกหนึ่งที่มีชื่อที่เกี่ยวพันกับอะไรเนี่ยความเชื่อของคนที่เขาเชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ อะไรเนี่ยที่นครสวรรค์น่ะ เขาโทรมาหาวันนั้น เราอยู่บ้านเขาก็บอกเนี่ยเขาได้มาที่นี่แล้วนะที่เขานี้ เอ่ยชื่อก็ได้มั้งคะก็คือเขากะลา เราก็ ก็คุยกับเขาแล้วว่าเป็นยังไงมั่งอะไรถามว่าบริเวณนั้นเป็นยังไงมั่งอะไรเขาก็เล่าให้ฟังแต่ขณะที่คุยกับเขาเนี่ยความรู้สึกของเราอ่ะมันเหมือนมีคลื่นอะไรมันปี๊ดปี๊ดมาที่ที่หัวเราอ่ะ เรารู้สึกว่า มัน มันไอ้คลื่นนะมันร้อนๆอ่ะแล้วมันก็พุ่งลงมาในหัวเราแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเหมือนเราได้เขาเรียกอะไรนะเหมือนคุณดูหนังฝรั่งอ่ะแล้วมันเป็นเสียงเหมือนซาวแท็กอย่างเงี้ยแทรกแทรกมา เราก็จะฟังไปแล้วก็ต้องฟังเสียงหลานมาแทรกกับเสียงเนี้ยอยู่ในโทรศัพท์สักเดี๋ยวหลานก็ร้องเอ้ยป้าทำไมที่ที่ภาพป้าเราวิดีโอคอลคุยกัน มันก็จะเห็นทั้งสองฝ่ายแต่หลานเนี่ยก็เห็นภาพเราเราก็เห็นเห็นทางนู้นน่ะหลานเขาจะส่องกล้องที่เวลาคุยกับเราอ่ะไปที่ภูเขาเราก็จะเห็นภาพภูเขาส่วนหลานเนี่ยก็จะเห็นภาพเราเขาบอกทำไมมันมีเส้นอะไรมันลงมาที่หัวป้าด้วยบอกเออทำไมป้าก็รู้สึกมันเหมือนมีคลื่นอะไรร้อนๆมันปื๊ดปื๊ดลงมาที่เหมือนมันลงมาที่หัวเหมือนความรู้สึกมันมันในใจมันหวาดเหมือนกลัวฟ้าผ่าอย่างนั้นแหละ ก็เป็นเส้นประหลาดเนี่ย เดี๋ยว สังวาลเล่าเสร็จแล้วสังวาลก็จะเอาภาพนี้ลงอยู่มุมมุมเนี้ยให้ให้ทุกท่านดูนะคะว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างเงี้ยส่วน ลำแสงที่สังวาลเล่าว่ามันเกิดขึ้นตอนเช้าอ่ะสังวาลไม่สามารถถ่ายออกมาได้แต่สังวาลจะวาดให้เห็นนะคะว่า มันเป็นอย่างไร เป็นภาพประกอบการเล่าให้ทุกท่านดู เรื่องราวเหล่านี้สังวาลก็ถือก็ว่าเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่สังวาลก็ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ หรือเปล่านะเพราะสังวาลก็ไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้แต่ว่าเผอิญว่าหลานเขาไปดูภูเขาตรงนี้ ที่เกี่ยวกับ เออมีความเชื่อของหลายคนที่เขาเชื่อว่ามันเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ อะค่ะ เรื่องราวของสังวาลในวันนี้ก็มาเล่าใน เออ ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะแต่ว่ามันมีเรื่องราวเยอะกว่านั้นค่ะ กลัวว่าวิดีโอมันจะยาวไปเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ วันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้ค่ะแล้วยังไง อย่าลืมกดติดตามสังวาลนะคะเผื่อจะได้ฟังเรื่องเล่าในตอนต่อไปของสังวาลค่ะและอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณฟังด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบสวัสดีค่ะ สังวาลขอเสริมท้ายหน่อยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมวิดีโอของสังวาลผ่านแอปอื่นอาจถูกปิดกั้นรายละเอียดของวิดีโอบางส่วนค่ะสังวาลแนะนำให้เข้าไปดูที่แอป YouTube นะคะจะได้ดูรายละเอียดของวิดีโอครบถ้วนค่ะเข้าไปที่ช่องของสังวาลชอบเล่านะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ